กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดทั้งลงทั้งฟาร์มทั่วประเทศนะครับ ผมแม็กครับบริษัทมาร์คเวลโปรดักต์ครับผมวันนี้ผมจะพามาชม สองหมื่นห้าพัน ฟองเต็มระบบ Full Option นะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมทีละจุดนะครับ ตรงนี้ขาเข้าเลยก็จะเป็น auto loader นะครับจะเป็นน้องผู้ชายคนนี้ครับวางแผงตาม mark มันวางไปเรื่อยครับเดี๋ยวเครื่องมันทำหน้าที่เลื่อนมาแล้วก็ดูดขึ้นมาเองนะครับผม แล้วก็ดูดลงมาวางนิ่มนวลนะครับไม่มีบุบไม่มีแตกแน่นอนครับ โอเคครับแล้วก็ตรงนี้ออกแบบใหม่นะครับ สังเกตว่ามันจะซ้อนขึ้นไปได้เยอะเลยคือเราจะได้ไม่ต้องเดินมาเอาอันนี้ออกบ่อยๆนะฮะ รอให้มันสูงขึ้นมา ยี่สิบแผงแล้วค่อยเดินมาออกทีเดียวนะครับผม เป็นรางยาวนะครับตรงนี้เป็นรางยาวพิเศษนะครับสองเมตรครับผม ตรงนี้ก็มีน้องคนหนึ่งครับคอยสกรีนไข่ออกนะครับผมไข่บุกไข่ร้าวนะฮะ ถ้าใช้ auto loader มันจะเข้าเต็มนะครับ นี่ก็จะเป็นน้องคนหนึ่งนะครับคอยเสียบแผงเปล่าคนเดียวเลย ยืนทำงานคนเดียวนะครับผม หน้าจอก็ทัชสกรีนเต็มระบบนะครับมีสั่งปริ้นตรงนี้ได้นะครับดูผ่านข้อมูลดูข้อมูลผ่านมือถือได้ทั้งหมดนะครับผม จำนวนฟองจำนวนแผงเปอร์เซ็นต์ของแต่ละเบอร์น้ำหนักรวมของแต่ละเบอร์ คือครบถ้วนครับตรงนี้ครบถ้วนเลยมีทุกอย่างเลยแต่เราสามารถพิมพ์ตรงนี้ได้แล้วก็ ดูยอดออนไลน์ผ่านมือถือแท็บเล็ตกี่เครื่องก็ได้นะครับไม่จำกัดนะครับผม อันนี้เลือกใช้สี่เลนก่อนนะครับผม สี่เลน auto pack นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาหกเลนทีเดียวก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้านะครับผม จะเอาสี่เลนเอาหกเลนสองเลนก็ยังได้นะครับเราไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์นะครับว่าลูกค้าต้องเอาทีเดียวห้าเลนเลยนะครับผม อันนี้ตรงปลายทางสี่เลนก็ใช้คนแค่สองคนนะครับผม อ่าพอเต็มแผงก็เอาออก ยกซ้อน ยกซ้อนมาไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีชั้นวางแผงเปล่าให้ครับ แล้วก็วางแผงเศษเอาไว้เติมนะครับผมเผื่อเจอลูกไหนบุบลูกไหนร้าวหยิบอันนี้มาเปลี่ยนเติมได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาสอบถามแม็กได้เลยนะครับ หรืออยากมาเห็นเครื่องจริงเดี๋ยวผมพามาชมนะครับผม อยากทราบสเปค อยากทราบอะไรก็ติดต่อสอบถามกับทางแม็กได้เลยนะครับขอขอบอกว่าเออชุดนี้ ออเดอร์ผมมีรออยู่ในมือนี่ก็คือประมาณ สองสาม ชุดแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าท่านใดที่สนใจก็ อยากจะให้ผมไปดูพื้นที่หน้างานการวางเครื่องช่วยวางแบบว่าจะวางเครื่องตำแหน่งไหนนะครับ หรืออยากทราบสเปคละเอียดละเอียดอยากเห็นเครื่องจริงมา test อะไรเงี้ย ก็นัดหมายกับผมได้ครับผมพาเข้าไปชมเครื่องจริงที่หน้างานลูกค้าเลย ดูอย่างนั้นเลยดีกว่าชัวร์กว่าครับผม นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับเครื่อง หมื่นห้าพัน ฟองดิจิตอล สองหมื่นห้าพัน ฟองดิจิตอลแล้วก็ สองหมื่นห้าพัน ฟองดิจิตอล full option แบบเต็มระบบ auto เต็มระบบก็ สามารถติดต่อสอบถามแม็กได้ตลอดนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ